ภรรยาสมรักษ์ คำสิงห์ พูดไว้แบบนี้หลังคนเป็นห่วงทั้งประเทศ เมียขอพูดบ้าง รับสงสารลูกๆ ร้อนแรงไม่มีพักทีเดียวสำหรับประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจติดตามอย่างมากมาย ตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 10 ธันวาคม 2566 สำหรับกรณีที่หญิงสาวอายุ 17 ปีได้แจ้งความให้ดำเนินการเอาผิดกับสมรักษ์ คำสิงห์ อดีตนักมวยโอลิมปิกหลังก่อเหตุลวนลามจับถอดเสื้อผ้าจนร่างกายเปลือยเปล่า ก่อนจะใช้อวัยวะเพศมาถูไถจนมีสารคัดหลั่งติดที่อวัยวะเพศ เหตุเกิดภายในห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ก่อนที่สมรักจะออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืน ท่ามกลางการวิจารณ์อย่างดุเดือดของชาวเน็ตตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ออนไลน์ได้ต่อสายตรงสอบถามภรรยาคนสวยของสมรักอย่าง อ้อย โดยได้รับการเปิดเผยสั้นๆว่า เรื่องข่าวพี่ยังไม่ได้ดูนะ ไม่ได้กดเข้าไปอ่านว่ายังไงอะไร เห็นแต่หัวข้อจริงๆไม่มีอะไรจะพูด เขาว่ายังไงก็ที่เขาพูด ถามเขาเองดีกว่า ตอนนี้เขาอยู่จังหวัดขอนแก่น ส่วนเรื่องหย่าก็ถามทางเขาดีกว่า ไม่รู้พูดทำไม พรุ่งนี้น้องเบส รักวนี เขามีงาน เขาก็น่าจะพูดแหละ รอฟังจากเขาทีเดียวเลยดีกว่า ตอนนี้สงสารลูก เพราะลูกดีมากๆจริงๆ สองคนไม่เกเรเลย